ที่เขามาหลังจากเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์สองเดือนนะครับ
ครับ
ก็หลังจากออกมามอเตอร์เวย์ก็เฮ้ยมอเตอร์เวย์สบายดีโอ้รูปหล่อแต่วะ
ครับ สบายดีครับ ตัดผมใหม่ครับทรงผมใหม่ครับ
โอ้ ตอนนี้ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม
<laughs> ครับครับ
อยู่ที่ไหนทุกวันนี้
ที่จอนนี่แซบครับ
โอ้ทำหน้าที่อะไร
ไอ้ลาบขมต้มแซบ ไอ้
ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไรครับ
ครับพนักงานต้อนรับครับกับ
อ่า
ดูแลลูกค้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ครับครับ
ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับมาถึงจอนนี่แซบแล้ววันนี้ทราบข่าวว่ามี พิธีกรชื่อดังของเมืองไทยเดินทางมากินลาบขมมากินอ่อมน้องวัวที่ร้านผมนะครับผมเพิ่งเดินทางมาถึงมาเจอกับ
ครับ
ซุปเปอร์สตาร์
ครับครับ
ยังอยู่นะครับ มอเตอร์เวย์ยังอยู่ยังทำหน้าที่
ครับยังอยู่ยัง ครับยังช่วยลูกพี่อยู่ครับ
อ่า
พี่อยู่ถึงสิ้นเดือนนะครับ พี่
ฮะ
อยู่ถึงสิ้นเดือนลูกพี่จ้างตลอดเลยเนี่ย
เอามึงจะไปใส่มึงจะไปใส่อีกมึงไปทัวร์คอนเสิร์ตบ่
ครับ ครับ
เออ อ่าวันนี้ทราบข่าวว่าเรามีพิธีกรดังมาถึงเนาะ
ครับ เนี่ยครับ
มาพิธีกรดัง้
อุ ย
มามาที่ร้านจอนนี่แซบนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับมาแต่ใสอีก
ครับ
พิธีกรชื่อดังของเมืองไทยต้องขอบคุณมอเตอร์เวย์นะ
ครับครับครับขอบคุณครับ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 
ที่ทำงานหน้าที่ได้ดีมากตอนนี้มอเตอร์เวย์ดีขึ้นมากครับดีขึ้นเยอะนะครับรู้จักทำหน้าที่รับผิดชอบงานได้ดีเยี่ยมปรบมือดังๆให้มอเตอร์เวย์ขอบคุณหลายนะอ่าทับหน้าที่ขอชื่นชมมอเตอร์เวย์อีกรอบนะครับจากผู้ป่วยตอนนี้เขาเป็นคนที่หายดีนะครับแต่ก่อน
ครับขอบคุณครับครับครับ ครับครับครับ ครับ
คือเพื่อนผมตกใจเลยครับ ตอนนี้มอเตอร์เวย์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับแต่ก่อนตอน
ครับไม่ไม่ค่อยพูดครับเดี๋ยวนี้
เบาๆเลยครับ
ครับเบาๆครับเบาๆครับ
เบาๆและตั้งใจทำงาน
ครับ
และก็มีความรับผิดชอบสูงนะครับ
ครับ
อย่าดีใจกับทางครอบครัวของมอเตอร์เวย์นะครับดีใจแล้วก็ขอฝากไปถึง
ครับครับ ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านแต่ความน่ารักในความบันเทิงของมอเตอร์เวย์ยังมีเหมือนเดิมแต่ร่างกายของมอเตอร์เวย์กลับมาสู่ปกติของความเป็นปุถุชนทั่วไปเรียบร้อย
ครับ
ขอประกาศทางโซเชียลของผมในเวลานี้นะครับว่ามอเตอร์เวย์เขาไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ตอนแรกที่เขามาหลังจากเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์สองเดือนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็หลังจากออกมามอเตอร์เวย์ก็ปกติครับก็ขอชื่นชมอย่างเยี่ยมตั้งใจทำงาน
ดีครับ
มีโอกาสผ่านมาหน้าร้านจอนนี่แซบมากินข้าวกับทักทายพนักงานโบกรถ
ครับ ครับทักทายทักทายได้ครับทักทายได้ครับครับครับ
พนักงานโบกรถระดับโลกนะครับคนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมร่วมรายการกับทางทีมงานเขาก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโอกาสมาจอนนี่แซบอ่า
<laughs>
อุบลราชธานีแวะมาทานข้าวนะครับ ร้านนี้อร่อยมากบอกได้เลยไก่ย่างส้มตำ ปลาเผา ออมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับวันนี้ดูครับนี่เบื้องหลัง อืมของ รายการครับส่วนรายการผมนี่นี่นี่ พิธีกรรายการผม
ที่คนละกันครับ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
กระทบลายละลาดังครับ
เออ เดี๋ยวจะพา มอเตอร์เวย์เฮ็ดรายการ
ครับ
เลาะตูด
ลอตูด ยี่สิบบาทขาดโต
ยี่สิบบาทกาโตนี่เสียงดังมันเก่ากล่องเขา
ครับครับ
ยี่สิบบาทขาโตเอามาดิเอายังนี่
เป็นหน้าหายครับ
เอามาดิใส่อีก โอ้ยตาย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวจังคอยคุยกันเนาะอ่านี่แหละครับบรรยากาศขนาดผมกำลังมวนๆก็มอเตอร์เวย์นะครับ ก็มาแทรกกับอีกมาแต่ใส่อีกนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ชีวิตแต่ครับอ่าเดี๋ยวผม คุยธุระก่อนนะครับเนาะแล้วเห็ดเบียร์กันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ